อ่ะ
เฮ้ยพ่อหมื่นเอาของหวานมาเสิร์ฟกะละเก
อุ้
ต
เอาของหวานมาเสิร์ฟกันละแก
เอามึงไม่ด่ากูล่ะ
ยวางเลย กาละแก
มึงก็กาลากิเลยค่ะ
อันนี้เป็นเซ็ตขนมไทยให้เลือกได้ว่าของหวานจะเอาเป็นแบบขนมไทย
ขอบคุณนะคะคุณพี่คุณพี่คือแบบว่าไม่มีช้อนอยากจะให้คุณพี่ป้อน
ค่ะ ไม่ค่ะก็บอกว่าให้กินอย่างนี้ค่ะให้กินอย่างนี้ค่ะ
คุณพี่ป้อนน้องหน่อย
โอ๊ ยน้องปอคิดซะว่ามาบ้านผู้บ้านพักคนชราแล้วก็มาป้อนให้คนแบบว่าเออผู้สูงอายุอ่ะเหมือนทำบุญทำทานอ่ะเข้าใจไหม
ก๊อตเอาก็ถ่ายรูปมาถ่ายเร็วหนึ่งสองสามแล้วก๊อตเดี๋ยวช็อตช็อตพี่รอแป๊บ
ป่วย เอาแล้วแล้ว เนี่ย
เดียว
inner inner ของน้องปอต้องเป็นแบบ
ทายโยทายโย
อ่ะอ่ะ
ทายโยทายโย
inner ของน้องปอ มึงไม่ได้ถ่ายค่ะ
มึงกูอยู่ทางนี้
มึงไม่ได้ถ่ายนี่ถ่ายกูค่ะ
โอเค โอ้ยคุณพี่
ทายโย
หนูยังไม่ได้รสชาติเลยอ่ะ
อ๋อนะอ้าวเห็นไหม inner เนี่ยเหมือนการป้อนผู้ป่วย
มึง ระหว่างระหว่างกินเข้าไปอยู่เนี้ย
ทำไม
ดูเหมือนบุรุษพยาบาลที่ป้อนแบบว่าผู้ป่วย
ก็ใช่ไง
ขอบคุณนะคะคุณบุรุษพยาบาล